สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีมิถุนสำหรับเดือนพฤษภาคม 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาวการเงินการงานความรักสุขภาพสิ่งของนำโชคเลขนำโชคและวิธีเสริมดวงให้ชีวิตปังยิ่งขึ้น สำหรับราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 20 มิถุนายนชาวมิถุนเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความฉลาดอยากรู้อยากเห็นและเก่งเรื่องการสื่อสารเหมือนลมที่พัดผ่านนำพาความคิดใหม่ๆมาสู่ทุกคนวันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคม 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาวซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะในเดือนพฤษภาคม 2568 ดาวพุธดาวประจำราศีมิถุนจะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งพลังให้ชาวมิถุนเก่งเรื่องการสื่อสารและการเจรจามากขึ้น โดยเฉพาะในราศีเมถุนซึ่งเป็นบ้านของดาวพุธเอง นอกจากนี้ดาวพฤหัสที่ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนจะนำโอกาสใหม่ๆมาให้โดยเฉพาะในด้านการเรียนรู้การเดินทางและการขยายเครือข่ายแต่ระวังความวอกแวกที่อาจทำให้เสียสมาธิในบางวันนะคะ เคล็ดลับวันที่ 16-18 พฤษภาคมดวงจันทร์ในราศีกุมจะช่วยให้คุณได้ไอเดียเจ๋งๆค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะเดือนนี้ชาวมิถุนมีโอกาสได้เงินจากงานที่ใช้ความคิดหรือการสื่อสารเช่นการเขียนคอนเทนต์การทำการตลาดหรือการขายออนไลน์ แต่ช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือการเรียนรู้ใหม่ๆแนะนำให้วางแผนงบประมาณให้ดีนะคะ เคล็ดลับวันที่ 11-13 พฤษภาคมเหมาะมากสำหรับการลงทุนเล็กๆหรือตรวจสอบรายรับรายจ่ายค่ะ ในด้านการงานเดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวมิถุนจะได้โชว์ความสามารถด้านการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องติดต่อประสานงานหรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆแต่ระวังความสับสนจากข้อมูลที่เยอะเกินไปในช่วงต้นเดือนแนะนำให้จดบันทึกและจัดลำดับความสำคัญของงานนะคะ เคล็ดลับวันที่ 21-23 พฤษภาคมเหมาะสำหรับการเจรจาหรือส่งอีเมลสำคัญค่ะ สำหรับความรักคนโสดชาวมิถุนมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจจากการแชทออนไลน์หรือกิจกรรมกลุ่มในช่วงกลางเดือนค่ะคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ฉลาดและมีมุมมองที่น่าสนใจ ส่วนคนมีคู่การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญเดือนนี้คุณจะได้พูดคุยและเข้าใจกันมากขึ้นแต่ระวังคำพูดที่อาจทำให้เข้าใจผิดนะคะ เคล็ดลับวันที่ 26 พฤษภาคมเหมาะสำหรับการเดทแบบสบายๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์ค่ะ ในส่วนของสุขภาพเดือนนี้ชาวมิถุนต้องระวังความเครียดจากความคิดที่ฟุ้งซ่านโดยเฉพาะอาการนอนไม่หลับหรือปวดหัวแนะนำให้ฝึกหายใจลึกๆหรือทำสมาธิค่ะสำหรับร่างกายระวังอาการปวดข้อมือหรือแขนจากการพิมพ์หรือใช้มือเยอะลองยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆนะคะ เคล็ดลับวันที่ 6-8 พฤษภาคมเหมาะสำหรับการพักผ่อนและดื่มน้ำให้เยอะๆค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะเดือนนี้แนะนำให้พกหินอะความารีนหรือเครื่องประดับสีฟ้าอ่อนเพื่อเสริมความฉลาดและการสื่อสารสีนำโชคคือสีฟ้าและสีเหลืองซึ่งจะช่วยกระตุ้นพลังงานบวก เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีฟ้าในวันที่ต้องเจรจาหรือออกงานเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวงแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการสื่อสารหรือการศึกษาเช่นบริจาคหนังสือหรือสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กๆเพราะดาวพุธสนับสนุนด้านนี้ค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีเหลืองในคืนพระจันทร์เต็มดวงวันที่ 12 พฤษภาคมพร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ เขียนความฝันของคุณลงในสมุดแล้ววางไว้ใต้แสงจันทร์เพื่อรับพลังค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษเดือนนี้ชาวมิถุนจะพบโอกาสจากการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางเช่นการเข้าร่วมงานสัมมนาออนไลน์ หรือการพบปะเพื่อนใหม่ที่นำไปสู่โอกาสดีๆ ค่ะ วันที่ 29 ถึง 31 พฤษภาคมเป็นช่วงที่ดวงโชคลาภพุ่งแรงอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับงานหรือเงิน เคล็ดลับ ลองเสี่ยงโชคเล็กๆในช่วงนี้เช่นซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขที่ชอบค่ะ เลขนำโชคของชาวมิถุนในเดือนนี้คือ 3 5 และ 7 เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์และโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเช่นเลือกเบอร์โทรที่มีเลข 5 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 3 ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวมิถุน เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความฉลาดและความยืดหยุ่นให้เต็มที่อย่าปล่อยให้ความลังเลมาขวางโอกาสดาวพุธจะช่วยให้คุณสื่อสารได้อย่างเฉียบคมถ้าคุณกล้าลงมือทำค่ะ มนต์จันทราแนะนำจงเป็นสายลมที่พัดพาความสดชื่นแต่ระวังอย่าปลิวไปไกลเกินนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคม 2568 หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรามีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ